ผมสวัสดีตอนเย็นนะครับผมวันนี้กับเจ๊เอื้องครับผม โรตีสัญจรครับผมออเดอร์มาแล้วนะครับผม ใส่ไข่สี่แผ่นนะครับผมวันนี้ขอ แบบโชว์ความสวยของเจ๊เอื้องเต็มๆหน่อยนะครับผมวันนี้ เมื่อวาน ครึ่งหนึ่งวันนี้เอาแบบเต็มๆหน่อยนะครับผม นี่นะครับผมอาชีพสุจริตนะครับผม ก็ยังพอขายได้นะครับผมเนาะวันนี้ครับผมนี่ครับผมใส่ไข่สิบบาทนะครับผม ขายทุกวันนะครับผมหยุดเฉพาะวันเสาร์นะครับผมสำหรับเจ๊เอื้องนะครับผมผ่านมาทาง ตลาดโต้รุ่งบ้านธาตุนะครับผมทางไปนครพนมแวะได้นะครับผม ยังคงราคาเดิมนะครับผม ธรรมดาห้าบาทไข่สิบบาทนะครับผม เจ๊เอื้องโรตีสัญจรนะครับผมตอนนี้ก็เป็นนางเอกประจำช่องผมไปแล้วล่ะ <laughs> ไม่มีจะไปถ่ายที่ไหนล่ะ <laughs> ตอนนี้รถ <laughs> รถก็ซ่อมนะครับผม <laughs> รถ แมคโครพี่ใหญ่ก็ซ่อมแล้วตอนนี้ ก็รอเดือนหน้าเลยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นช่วง หน้าฝนแล้วนะครับผมใกล้จะเปิดเทอมกันแล้วนะครับผม ก็ชาวโรตีสัญจรกันไปก่อนนะครับผมส่วนหน้าใสๆสวยๆของเจ๊เอื้องนะครับ นี่ครับผมชมวิธีการทำของเจ๊เอื้อง
เอาธรรมดาสองใส่ไข่หนึ่ง
ผมออเดอร์ก็จะมีเรื่อยๆนะครับผม อากาศ กำลังสบายๆนะครับผม นางเอกประจำช่อง ขายมาสิบกว่าปีแล้วนะครับผม น่าจะเยอะกว่านั้นสิบถึงสิบห้าปีนะครับผมเจ๊เอื้องครับ วันนี้ยังใส่ชุดไม่ตรงวันนะครับผม <laughs> วันนี้พฤหัสสีส้มเนาะเจ๊เอื้องก็ใส่สี เฮ้ยวันศุกร์โอ้ยผมพูดผิดครับผมนี่วันศุกร์โอ้ยขออภัยด้วยครับผมเนอะตรงวันแล้วครับผมวันนี้สีน้ำเงินหรือสีฟ้า แหมขออภัยด้วยนะครับผม ใช่ใช่ครับผมวันนี้วันศุกร์นะครับผมสังเกตที่แขนเจ๊เอื้องนะครับผมแขนข้างซ้าย <laughs> วิบวับวิบวับ
วิบวับวิบวับ
วิบวับวิบวับนะครับผม เจ๊เอื้องของเรา หอมอยากจะให้โทรศัพท์มีกลิ่นนะครับผมนะได้เห็นนะครับผม สิบบาท เรียกว่าชิ้นเดียวอิ่มนะครับผม เป็นการห่อเจ๊เอื้องทำคนเดียว ลูกค้าเป็นร้อยก็ไม่กลัวนะครับผม
กระเทย
แค่หาเปมานอน <laughs> โอเคนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม สำหรับโรตีสัญจรนะครับผมเจเอื้อง สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ